สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่เกาะเต่านะอยู่ช่วงหาดทรายรีนะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวกับ เดินถนน คนเดินนะครับผม อาจจะเดินเข้าซอยนี้ละกัน ลองทะลุดูนะครับว่าเป็นยังไงเห็น ดูคึกคักดีนะครับ พระจันทร์เต็มดวงเลย โอ้บูธเอ็กชแนนแบงก์กรุงศรีนะครับ นี่มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย อยากเติมพลังด้วยบุฟเฟ่ต์สักหน่อยนะครับเห็นมีบุฟเฟ่ชาบูนะเขาบอกไม่แพงว่าประมาณ300 บาทนะครับ อยู่ตรงนี้แหละไฟสีเนี่ยแหละ329เป็น บาร์บีคิวเหรอ ไก่ทอดอร่อยมากเลยเหมือน KFC เลยอ่ะเพื่อน ปอเปี๊ยะร้อนๆเลยอร่อยมาก เมื่อกี้ที่ถนนคนเดินมันมี ขายชิ้นละ20 บาทอะอยากกินมากเลย ได้กินสมใจละแต่มากินร้านบุฟเฟ่ต์แทนนะครับ ผมครับ อร่อย โอเคอิ่มแล้วนะ โอ้ย วันนี้กินข้าวไม่ค่อยอิ่มอะครับ ตอนเช้ากินแค่ขนมปังเองแล้วก็กลางวันก็กิน อาหารกล่อง บนเรือนะพอดีวันนี้ผมไปดำน้ำมาก็กิน ไม่ค่อยอร่อยกินได้ไม่เยอะเพราะเหนื่อยด้วยครับ ตอนเย็นก็เลยจัดบุฟเฟ่ต์ซะเลย เดี๋ยวเดินเล่นรอบเล็กๆสักรอบนึงนะครับเดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อน้ำแล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักเลย ตรงนี้มีร้านไอติมเดลิฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเดินดู เลี้ยวขวามาสักหน่อยหนึ่งนะครับจริงๆตอนแรกก็อยากจะมากินเหมือนเขาจะมีข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะแต่เมื่อกี้หิวมากเลยเอาใกล้ๆที่สุดแล้วเดินไม่ไหว ตรงนี้เหมือนทางมันจะขึ้นเขาหน่อยๆนะครับ ก็เป็นผับเป็นบาร์ร้านเหล้านะครับ อ๋อนี่ไงร้านข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดนะเห็นมีคนรีวิวใน TikTok นะแต่คนเยอะมากเลยอะ ดีละที่กินร้านนู้นไปแล้ว นี่นะ มันก็เหมือนจะประมาณแค่นี้นะพอตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแล้วก็จะไม่ค่อยมีร้านอาหารแล้วนะครับ ผมเดินกลับดีกว่า เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้เช้าอาจจะมากินร้านนี้ละกัน เอาจริงแทบจะไม่มีคนไทยเลยนะครับแต่ก็มีแหละแต่ น้อยอ่ะ <laughs> เดินอยู่นี่มีแต่ภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ เหมือนมาเที่ยวเมืองนอกเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเซเว่นหน่อยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำขวดเล็กราคาเท่าไหร่นะ น้ำ610 บาท แต่ผมซื้อเป็นขวด ใหญ่ไปเลยแล้วกันสิ่งมีไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะลิปตัน อันนี้ก็ได้ น้ำแข็งแบบน้ำกรดไม่มีอ่ะ ปาปริก้า30 บาท โค้กกระป๋อง22 บาทนะครับ ก็ถือว่ายังถูกกว่า ตรงโน้นเนาะ35 บาทร้านอาหารนะครับ อันนี้ละกัน เมลอนโซดานะ22 บาทนะครับ โคลอนมาปกติ อันนี้ผมซื้อประมาณ20อันนี้35 บาทนะครับ อันนี้เป็นซอยที่ผมพักนะครับ ก็คงไม่ได้ไปไหนละเดี๋ยวเข้าที่พักเลย ก็ร้านขายของแล้วก็สลับกับผับแล้วก็เป็นโรงแรมนะ โรงแรมนี้สวยจัง โรงแรมหรือเปล่า โฮเทลใช่ครับ โอเคชั้นดาดฟ้านะครับชั้น 5นะ ก็จะมืดๆหน่อย แต่ลมเย็นมาก